สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเก็บพันธุ์บักพริกเนาะมีท่านผู้ชมเพิ่นสั่งพันธุ์บักพริกเพิ่มเนาะ ยายแก้วสิพาไปเก็บมื้อนี้ส่งสีแดดๆเนาะ ไปไปเก็บพริกหั่นกันเฮามื้อนี้
อ่ะอาจจะหัวแห้งบ่ได้เว้าแห้งบ่ได้เด้อ เพราะว่ายันเดี๋ยวมันยุ่มขึ้นมันเลี้ยวอีกละอ่าฮะ เบิ่งไกลๆก่อน <laughs>
จะแม่นมาถ่ายใกล้คัก
ไปร้อยไหมดึงหน้าเนาะช่วงนี้ยายแก้วสิบ่ได้บุกคือเก่าเด้อเพิ่นเด้อขุดหันขุดนี่ทวนทวนก็สิบ่เห็นแล้วล่ะบาดนี้ เดี๋ยวไปไล่เบิ่งซะก่อนกับมันเข้าท่าแต่ก็สิไปห้อยคือกันละ ห้อยหนังหัวลงมา <laughs> เพราะว่าผมมีแต่อยู่ทั้งงอนดึงผมทั้งงอนมาทั้งหน้าบ่นี่ หมอเฮ็ดได้ว่าซั่นว่า ไปไปเก็บพริก
มันบ่หกบ่บัด
เอาหน้าฝนก็หกธรรมดาละ
อืม
ไปไปเก็บพันธุ์พริกแล้วพี่น้องเฮาอยากได้
เก็บแล้วก็สิมาเก็บผักไปกินเห็นบ่ผักยายแก้วหว่านไว้เหลือแมงพุ่นน่ะแมงกินฟาดบ้งกินคักแท้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีแต่บ้งกินพี่น้องบัดนี้ บ่ได้มาเบิ่งแหม บ้งลงพุ่นน่ะ อืม
ไปตัวนี้ครับมันสุกก็จังสิเก็บอีกนี่ ยังบ่ทันสุกอยู่เออ พันธุ์นี่ก็สิเก็บคือกันแต่สิเก็บแยกต่างหากนี่ พันธุ์เขียวนี่ เอาพันธุ์ขาวนี่ซะก่อน หลายท่านอยากได้พันธุ์ขาวว่าซั่น พูดถ้าพูดกันหลาย
เดี๋ยวเก็บมันนี้ก่อน โอเค
เก็บพันธุ์อีกพี่น้องอ่ะอยากได้สั่งเข้ามาป่ะนี่ นะครับ สั่งเข้ามาเลยนะครับนี่แหละตามช่องยายแก้วนี่ละ ยายแก้ว Family นี่แหละคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป แต่ยายแก้วบ่มีเก็บปลายทางเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อน นะครับโอน โอนเงินเข้าบัญชีให้ยายแก้วยายแก้วส่งให้เลย แต่ตากให้แห้งๆจังหน่อยเนาะกันขึ้นล่า ส่งหมากสดๆไปประดิษฐ์ บ่ได้เอาไปปลูกนอกจากไปตำบักหุ่งแทน อันนั้นต้องตากให้แห้งๆนะครับได้ไปหลายท่านแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นจังได งอกบ่ แต่กันงอกมันบ่ยากนะแต่ลดลงซื่อมันยังเกิด พริกพันขาวเม็ดเล็กเนาะพริกขี้นกพี่น้อง นะเป็นพริกขี้นกพันขาวนะครับ
มันโลนลงใส่มันก็เกิดหั่น
ล้นลงใช้ก็เกิดหันในพริกอันนี้
มันบ่หันโลนลงไปน้ำมัน เต็ม ปีสิมามันก็สิเต็มเบิดเลย คันพญายขวัญใจเจ้าทุ่ง หดน้ำดูแลได้พี่น้องเอ้ยยายแก้วสิบ่ได้เฮ็ดได้บัด
ยายแก้วจะว่างมือจากเวียกจากงานบ้านนี่พี่น้อง เพราะว่าเตรียมตัวจะไปเป็นคุณนายแล้ว
อืม โอ้ยอยากเป็นสิเอาบ่เอาละ
กำลังคุยไว้ว่าซั่น
อืม เพิ่นเพิ่นบ่เอาดอก
เตรียมตัวจะไปเป็นคุณนายแล้ว
เพิ่นบ่เอาดอกบ่งาม
โอ้ยเอาแล้ว เอาคือเก่าละ
โอ้ย บ่งามเพิ่นบ่เอาเด้อ
เกี่ยวดอก งามมันมีมือยุบเป็นเด้อ
โอ้ยคนงามเขาก็ไปดึงไม้เลยเนี่ย
ว่าเที่ยวดึงอยู่หั่น
อืม
เกิดเบิดมองดึงเฮ็ดจังได๋
มันบ่แม่นว่าสิงามตลอดเด้พี่น้องดึงมา สวยได้แค่ปีเดียว
ปีหน้าดึงไหม
อืม
ดึงไปดึงมากับหูก็ไม่อยู่หน้าผากกันตัว เบิดมองดึง
มันบ่ได้
อ่าได้แก้วสิบ่เฮ็ดเวียกต่อไปพี่น้องนะครับ
ลั่นยันยืนปานใดเด้
มันพญาไล่ละสิลุยต่อ เอาพญาไล่บ่ได้
ถ้าผู้ใดอยากยั่งยืนก็คือลอกหน้าเลย
อืม หลอกลงไปอายุมหกสิบแล้ว
ยายวันเราก็บ่แม่นหกสิบแล้ว
โอ้จะได้จักมือเนาะหากอะไร
เอาลอกหน้าเลยเด้น่ะ
หลอกหนังเก่าถิ่มเล่นบ่
บ่ลอกอัน ตอตอไขมันออกแล้วก็พกไว้แล้วก็หยิบเข้า
ว่ามันหลอกถิ่มขึ้นหนังปลานิ่นนี่ซะเนาะ
บ่บ่
สีขั้วขั้วออกนะเอาหนังใหม่
แม่นลอกคือเอาไขมันต้มไขมันออกซื่อๆแล้วก็ พกไว้แล้วก็หยิบเข้า
อยากลงพี่น้องเนาะความงามเนี่ย ลองเบิ้งกับสังขาร ไปไปเก็บทั้งพุ่นมานี่ มันสิทยอยสุกไปเรื่อยดอกโอ้หมากสีงามพี่น้อง
เอออันนี้เก็บ
งามเลย ไปตามไป
อืม
เดี๋ยวพันธุ์ใหญ่ให้มันสุกก็ได้พี่น้องเด้อบางท่านก็บอกว่าอยากได้พันธุ์หมากใหญ่ว่าซั่น ถึงใหญ่ถึงน้อย
อันนี้มันโลนลงนี่พี่น้อง
นี่เห็นบ่ลดลงหรือเกิดเสยนี่
มันโลนลง เกิดเสยมัน
มันน่ะนะโอ้แต่สะอ่อน
ถ้ามีแล้วมันบ่ยากดอกบักพริกนี่
แต่สะอ่อนพี่น้อง
มีแล้ว
พี่น่ะดูดูพุ่น หมากไหมพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เนื่องลงมาแล้ว
สิบ่ฮักซะบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันเนื่องลงมาพี่น้อง
มันสิบ่ฮักซะบ่ล่ะ
พูดน่ะ มน ปลาหมักม่วงขึ้นมา
มันเกิดเองอันนี้หั่นมันโลนลงมันเกิด
ที่จริงบ่ได้บ่ได้เอาเข้าไปปลูกข้างในเด้มันเกิดเอง
มันโลนลง
อืม พูดน่ะพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยยุงก็ได้
เป็นจีจีป้านหมากเขาไหม พี่พี่น้องต้นเดียวเราก็กินไปได้นี่
โอ้ยยุง อยากมากัดแต่หน้าคนนี่แหละยุงนี่
หน้าสวยเนาะ หน้าคุณนายเป็นหน้าคุณนาย
ฝันกลางเว้นไหล
คุณนายรองผอ
โอ้ยเว้าไปเจ้า
ผอคนเก่าเกษียณผอคนใหม่ก็สิขึ้นเป็นผอแทน
เว้าไป เจ้าน่ะลาย
ยายแก้วเตรียมไปเป็นคุณนายแล้ว
ลายแล้วบาดนี้พ่อใหญ่อันนี้ลายแล้ว
โอ้ให้จะได้เนาะ
อย่าไปหลงตัวเองขนาดนั้น
บ่หลงแล้ว
แต่ข้อยผู้ข้อยเป็นข้อยข้อยยังบ่ได้หลงตัวเองเด้อสิ
บ่หลงก็ได้ไปดึงหน้าดึงตาอยู่นำบ่น่ะก็หลงตัวเขาถือว่าหลงตัว
ดึงดึงก็บ่ได้บ่ได้คือเพิ่นบ่เอาก็เอาฝรั่ง
เอาไทยก่อนทำใจไทยซะก่อน เราเอาอยู่ดอกเมียเราบ่ขึ้นมาแล้วล่ะ
บ่แน่แหละ ได้ยินข่าวว่าผัวสิเอาเมียใหม่บ่เห็นบ่อยู่บ้านเฮา
ว่าขึ้นมาจะผัวมีอยู่ขึ้นมาเอาค้อนแล้วบ่
อืม
เดี๋ยวเขาจะบอกแล้วดอก
อืม บ่งามจังแล้วก็บอก
บางท่านได้ยินว่าผัวเมียคุณนี่เว้าหยอกกันเล่นนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเรื่องจริงนี่เดี๋ยวนี้เว้าอยู่นี่เรื่องจริงนี่นี่
อืม <chuckles>
ยายแก้วไปแท้เลยเขาจะบ่ลงทุนไปดึงนาเบิดหลายหมื่นดอกนี่
เอาๆ
เรื่องจริงนี่นี่เช้าทุ่งกับสิโสดกันตัวบาทนี่ เฮ้ย ฮะผู้ใดอยากต่อคิวยายแก้วก็ได้
เอ้ยมาเอาโลด
ผู้ใดอยากต่อคิวยายแก้วจองโอ้พี่น่ะพันหมากใหญ่นี่เด้
มาเอาโลด
อย่าหมากใหญ่สุกเขาสิได้เก็บแนวเพื่อนพี่น้อง โอ้ส่วนนี้มันสมบูรณ์บ่คือส้มหน่วยใหญ่ พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นจะสะอ่อนนี่เลยได้หมากไหมพุ่นน่ะ
บ่แม่นอันนี้มันคือมันนั่น
พุ่นน่ะแต่สะอ่อนนี่ได้หมากน่ะปลูกต้นเดียวกินปานได้ยังวะ
ต้นเดียวเด้นี่พี่น้องมันนอนนี่
อืมพุ่น ปลูกต้นเดียวพุ่น
บ่ได้ปลูกอันนี้
เบิ่งมันมนขึ้นไปพุ่น
มันเกิดเอง
พุ่นน่ะ อ่ะเป็นพริกที่เหมาะที่จะปลูกไว้กินเนาะปลูกไว้อยู่ไว้กินน้ำบ้าน
มันเกิดเองอันนี้ก็บ่ได้ปลูก
เก็บบ่เม็ดใหญ่ มึงจะพึ่งเหรอ
เอามันสุกแล้วบ่เก็บมันก็หล่น
บ่
อืม
อ๋อ
เอาจังไปแยกเอา
มันต่างกันจังเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้มันกู้ลงนี่มันก็สิเกิดแล้วนี่เพราะว่ามันปลูกผักบ่ได้แล้วมันห่ม ก็สิปล่อยให้บักพริกมันขึ้น นี่บักเป็นบักพริกมันใหญ่เด้อนี่พี่น้อง จะไปเด็ดเอาขวานมันไหมล่ะ
พี่มันอยู่ทางในไปไหนที่จะได้มัน
มันบ่เห็น
พูดอ่ะ
เอาทางในเบิ่งเด้อ
มันงานเข้าไป
ที่เด็กพักกะเพราก็ได้ ยายเป็นถาม
อ่ะจะจะสร้างให้เจ้าได้คลิปนี่ ยายแก้วเก็บ
ป้าหญ้าบ่ขึ้นบักพริกบัด
ทึ่งเม็ดน้อยเม็ดใหญ่อย่าเพิ่งไปดึงหยะเก็บพริกซะก่อน เพื่อพี่น้องเบิ้งหมากของเขาไปแต่สะอ่อนนะวะ
มันสุกแล้วต้น
อืมเก็บเลย
มันสุกมันโลนแล้วต้น
พริกเม็ดใหญ่ หมากบักง่ายพี่น้อง
เพราะมันสุกโลนลงจะหลาย
มัน อยู่ในป่าบ่ได้มาเบิ่ง จะได้พริกเขียวพี่น้องพริกเขียวก็มีเด้อ พริกเขียวอันคิ้วๆเห็นไหม แกงเส้นหน่อไม้พริกพริกร้อน
บนหญ้าขึ้น มันบอกเอามาเอาออกมันตายด้วย หญ้านี่ หญ้าหยังต้องมาขึ้นคักเลย ให้มันเหลือแต่หน่วยเฮิมๆ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลิก
ว่าไม่หันป้าไม่หันมันสีห้าบักพริกฮัก
เลิกขึ้นมาเบิดเลยบาด
นี่
อ่ะอ้วย
พันเม็ดใหญ่เนาะ
พันเม็ดไง อ่ะนี่อยู่นี่ฮะละ
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อ้าว โซ่บอกพริกบอกพริกเนี่ยพันใหญ่พันหน่อยก็บอกเพื่อนไปเลย
เนี่ย
จอบแต่สุดท้ายเลย
นี่พันน้อย <laughs> นี่พันน้อยเนาะนี่พันใหญ่แต่จะไปเลือกออกเนาะ
แล้วจะแยกเอาแล้ว
มันมันต่างกันอยู่ดอกพี่น้องพันน้อยกับพันใหญ่เนาะ ไปตากไว้ผู้เพิ่นสั่งเนาะ
อ่ะ
จ้ะสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า อย่าลืมทักเขามาใต้ซ่องยายแก้วด้วยเพื่อนเออมองคอมเมนต์นั่นละนะครับ
ค่ะ
ฝากที่อยู่ที่เยอะยังก็ได้หรือจะ แอดเอาเบอร์เดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ให้เพื่อติดต่อทางไลน์เนาะง่ายดี เวลาโอนเงินโอนคำเขาก็จะได้ส่งหลักฐานนะครับ